มาเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าจ๋าแกงไก่บ้าน โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ แกงไก่บ้าน แกงไก่สามสายนะคะ หม้อใหญ่ เตาใหม่ หม้อใหญ่เลยเนื่องจากกินกับเด็กๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ ผดบวกๆเลยโพ หม้อใหญ่เลยนะคะโพ หม้อใหญ่ลีเด้อ นี่ ใส่หัวปีค่ะ ป้าจ๋าใส่หัวปีสองหัว ไก่ตัวใหญ่บิ๊กๆเลย มาเด้อ ไผยังบ่ได้กิน นี่ ใส่หัวปีขาวๆนะจ๊ะ หัวปีอยากให้ขาวก็ใส่แค่มะนาวแค่นั้นละค่ะ ล้างแช่น้ำเกลือใส่มะนาว ก็จะได้หัวปีขาวๆอวบๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่สมุนไพรจีน ใส่ผักอีตู่ป้าจ๋าแกงลาวนะคะ นี่ โอ้ย มันย่องเลย มันหน่อยๆพอดีแซ่บนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่ นี่ จะอ่อมสักหน่อยนะคะ แซ่บ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเนาะค่ะ เนื่องจากเด็กน้อยอาจบ่กินเผ็ดปานใด นี่ แกงลาวๆนะคะ แต่ไม่ทำเผ็ดเนาะค่ะ บ่ต้องคนมันดอกเนาะ ป้าจ๋ากลืนน้ำลายไปนำ น่าอร่อยมากนะคะเพื่อนๆเนี่ย
มาเด้อจ้า
เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กินข้าว มาเลยค่ะ สนใจมาก็กินข้าวกับป้าจ๋านะคะ เย็นนี้ มีนึ่งข้าวเหนียวดำ ข้าวสวยเนาะค่ะ เด็กๆก็กินได้อยู่ดอก อืม ก็สิบ่ตำบักหุ่งได้ตำทุกวัน ก็สิเว้นตำบักหุ่ง จะทอดไข่เจียวเสริมเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กๆบางท่านก็อาจจะไม่ถนัด แต่ป้าจ๋าไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ใส่กะปิแทนเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า มีทั้ง อ่า หลายๆพื้นที่เนาะค่ะ เราก็ต้องเพื่อ เพื่อเพิ่นบ่กินปลาร้าเนาะค่ะ เราก็เอากะปิแทนเพื่อความสบายใจนะคะ จะได้กินแกงไก่บ้านอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ มานะคะ เชิญชวนเพื่อนๆทุกๆบ้าน ทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาให้ป้าจ๋ามากินแกงไก่บ้านอร่อยอร่อยกับป้าจ๋าเลยนะคะ อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มเด้อพอ มันก็อยากอันนั้นเนาะ เหลื่อมๆ เหลื่อมๆ เหลื่อมๆไฟเนาะค่ะเพื่อนๆ มาได้อจ้า แกงไก่บ้านขอบคุณมากค่ะ